สบายดีสบายดีทุกคนนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสองพังไทยเล้าเนาะมือนี้ก็คือเป็นมือที่เฮ้านัดหมายกันจะปันเขาจะตีเขาบาคาจุนนาอพี่น้องเนาะก็คือเป็นมืองามยามดีเด้อเป็นมือที่เศร้าไหลเศร้าหน้ายังเฮ้าสีหายเมื่อยนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่นิดเหนื่อยกับการทําไหลท่าหน้านีา่โอ้ยมาลายเดือนอีีพี่น้องทั้งดําทั้งเกีียวทั้งลเนาอพี่น้องเนาะพ่อนี่แหละพี่น้องพ่อถึงเขาแล้วดูเก,ก็บเกี่ยวกับสี หายเมื่อยขึ้นมาท่านที่นอพี่น้องนาะว่าได้ผลผลิตนอพี่น้องปีนี้เขาบาจุนบ่อคอยงามนอพี่น้องนะอาะว่าเป็นเพียไผ่ลงจนวัาสิบได้เก็บได้เกี่ยวกนแลพี่น้องเนี่เบิ่งเขาคนอื่นเคี้ยวกลุ่มนอพี่น้องเนะีน่มเบิ่งเขาเจ้าของโอ้ยแดงปานเขาสุกเลยพี่น้องปีนี้ก็เห็นหน้าสองทงคือเก่าคือเดิมพี่น้องทงแกรกก็ได้อยู่เจ 7 4กระสอบนาะพี no. ่น้องเนาะทงที่สองก็ได้อยู่1อยกระสอบบวกกันแล้วนาะพี่น้องก็คือตกอยู่ที่1อยกกระสอบพี่น้องลุดปีที่แล้วนาะพี่น้องเนาะปีที่แล้วบอมจุนได้240กระสอบโอ้ยพี่น้องปีนี้ลุดหลายเนาะกบ่เป็นยังพี่น้องได้สำนีก็ดีใจกับหายเหนื่อยแล้วนาอพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเฮาพีอ่อร่วงลายพี่น้องเขาเสียหายหลายปีนี้ได้ซํำนีก็ถือว่าหายเมื่อยแล้วพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้อง การทีเห่าเฮ็ดไรเฮ็ดหน้าหลังจากทีเห่าเหมื่อยกันมากหลายเดือนเนาพี่น้องทั้งดำทั้งเกี่ยวนี่แหละนะเนาะพอเห็นผลผลิตแล้วก็ดีใจพี่น้องหายเมื่อยขึ้นมาท่านที่เนะาะเขา่วนนี้ก็สิ้แบ่งขายแล้วก็แ่งใสใส่สินเนาพี่น้องเก็บไปกินแน่เนาพี่น้องเนาะหลังจากทีเห่า ได้ปั่นกันเสร็จแล้วนี่แหละพี่น้องพี่พี่น้องๆเข้ากันสวยกันพี่น้องค้นกลับเพื่อบานเมื่อเพื่อ,อนเด้อพี่น,อน้องทีส่งจนหอดเหล่าขึ้นเล่าให้พอพี่นออ้องจก็ได้กะขอบใจปะป้าลุงมลุ่ยญาติพี่น้องเบิร์สุกูสุก้นทีมาสวยเรือในครั้งนี้เนะาะแต่ว่าสสเฮ็ดผู้เดียวสองคนนี่คือบส่สำเร็จแน่นอนนอะพี่น,อน้องเนาะกะขอบใจหลายๆเด้อ